ครับ
คัดมาแล้ว
มีเคนีน่าไหม
ทีหน้ามีสิครับ ตัวนี้นี่
อ๋อนี่
ตัวนี้ครับนี่
อาซูรี่
อาซูรี่อาซูรี่อาซูรี่
อาซูรี่เท่าไหร่ครับอาซูรี่
อาซูรี่นี่2,000เจ้าของขายอยู่12
ครับ
นะครับ12หลอดครับแต่ว่าถ้าเป็น ลูกค้าเราก็มีราคาพิเศษให้
มีราคาพิเศษให้ด้วย
ครับ อ่าครับ
โอ้โหสุดยอด
ครับ
เดี๋ยวมาดูด้านนี้หน่อย
ได้เลยครับ
อันนี้ก็จะเป็นสายดำนะครับผม
สายดำฮะเป็น
สายดำกำลังมาแรง
ใช่ใช่
ขอดูควายหน่อยครับ
ชุดนี้ก็เป็นควายครับผมมีควายนะครับควายตอนนี้ก็ราคาลงมาเยอะเลยนะครับ
ราคาลงมาเยอะเลย
ใช่ฮะมีหลายตัวมากพ่อพันธุ์
แนะนำสักตัวได้ไหมครับ
ยัง ตอนนี้ที่ใช้อยู่นะครับก็คือมีเพชรลำโขงมีช้างอุดรนะครับมีเจ้าไม้มีคิงคองอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ช้างอุดร อย่างช้างอุดรเท่าไหร่ครับ
ช้างอุดรนี่ตอน แต่ก่อนนี้เราขายอยู่หลอดละ500นะครับปัจจุบันก็มีราคาพิเศษให้
อืม
มีราคาพิเศษให้นะครับ
อ๋อ
สวัสดีครับ
ไฟมายัง
ยังไม่มาเลยครับ
หลอดละ 500
ยังไม่ได้เลย
ยังไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ฮะใช่
ปลั๊กก็ยังไม่มาใช่ไหม
ใช่ฮะปลาก็ยังไม่มาด้วย
เพชรลำโขงเหรอครับ
ครับผม เพชรลำโขงก็ราคาแต่ก่อนนี้ก็หลอดละ500ปัจจุบันนี้ก็ราคาลงมา
ครับ
พอสมควรครับผม
ลงมาพอสมควรด้วย
ใช่ใช่ตอนนี้ที่เป็นดาวค้างฟ้าอยู่ก็มีเบิ้ม
ห้าตัว โอ
เบิ้ม
พันล้าน้ครับอันนี้ก็ราคาพิเศษนะครับ
ยัง เบิ่มพันล้าน
ครับผม
ตัวเบิ้ม ครับ วัวทุกตัวนะครับมีราคาพิเศษทั้งหมดในศูนย์ผลิตศูนย์น้ำเชื้อทำเนียบฟาร์มไทย
สุดท้าย ครับ
ถามหน่อยพี่
นะครับ ศูนย์ของเรานะครับ เราจำหน่ายน้ำเชื้อพ่อพันธุ์ดังทุกตัวนะครับ ตัวไหนน้ำเชื้อไม่ดีเราเคลมให้นะครับ เคลมให้ทุกหลอดนะครับ
ครับผม
จัดมาได้เลยนะครับแต่ว่าตอนนี้เราก็ตรวจสอบคุณภาพมาระดับหนึ่งแล้วนะครับ
ครับ
อันนี้เราถ้าซื้อน้ำเชื้อกับเราอ่ะอยากให้อะไรให้อุ่นใจได้ว่ามั่นใจได้เลยว่าน้ำเชื้อได้คุณภาพแน่นอน
ของดีแน่นอน ครับ
ครับผม
ประมาณนี้
ได้เลยครับ
สุดท้ายฝากเบอร์สักหน่อยครับ
ครับผมต้อมนะครับเบอร์ 0917821552 ไม่เคยปิดเครื่องครับโทรได้ตลอดเวลาครับผม
โอเควันนี้ขอบคุณมากเลยครับ
ได้ครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมสงสัยตัวนี้พี่ คุณชาดานี่มันเป็นยังไง
ขอบคุณคุณต้อมด้วยครับ
ใช่ใช่ฮะตัวนี้บิ๊กอุทัย
คุณชา ของ แกเป็นเจ้าของวัวควายตัวนี้เลย
ใช่ เป็นอยู่เป็นฟาร์มแกลูกชายแกลูกชายแกค้รับ
ฟาร์มแกใช่ไหม โอ ผมเพิ่งรู้ <laughs> เออ
ครับผม แกเล่นควายอยู่ครับแกอยู่อุทัยครับ
โอเคโอเค ฝากเบอร์อีกรอบหนึ่งพี่
ได้ครับ 0917821552
ศูนย์ครับ ครับ ขอบคุณมากครับ
ติดต่อได้ตลอดนะครับ
ครับผม
ฝากด้วยนะครับ
ทีมฟาร์มช่องของคุณครัวของทุกท่านมาแล้วนะครับ
โชคดี YouTube Thailand นะครับ
เลี้ยงคนเลี้ยงวัวนะครับเดี๋ยวคุยเพื่อนกันนะครับผมตอนนี้อยู่ในบูธของ
โชคดี YouTube Thailand
เจ้าบ้านงดงาม
ทำเนียบฟาร์มนะครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับผมต้อมจากศูนย์น้ำเชื้อทำเนียบฟาร์มไทยนะครับครับผม
วันนี้อยู่ในงานอะไรครับ
ใช่ฮะอันนี้อยู่งานประกวดโคนะครับครั้งที่ 4 ของศรีสะเกษนะครับอันนี้วันนี้เป็นวันที่
ครับ
2 แล้วนะครับที่เรามาร่วมงานนะครับ
จัดตั้งแต่วันที่อะไรบ้างครับ
จัดเมื่อวานนี้นะครับวันที่
31
31ครับจนถึงวันที่2นะครับ
ทำเนียบฟาร์ม
ทำเนียบฟาร์มมีช่องทางติดตามไหมครับ
มีครับมีทางนี่นะครับ Facebook นะครับของต้อมทำเนียบฟาร์มไทยนะครับ
ครับผม
ครับ
โอเค
เราบริการ มีพ่อพันธุ์อยู่ทุกสายพันธุ์
ทุกสายพันธุ์เลย
ใช่ฮะเมื่อเป็นน้ำเชื้อวัวนะครับน้ำเชื้อควายวัวนี่ก็มีหลาย เป็นวัวบราห์มันวัวชาโลเล่ Beefmaster แบงกัสแองกัสครับ
ฝากเบอร์ติดต่อนะครับ
ใช่ครับ 0917821552 ครับ
ครับผมถ้าแบบขอถามเลยว่ามีพ่อพันธุ์ประมาณกี่ตัวเนี่ยในทำเนียบฟาร์ม
ตอนนี้มีอยู่ 500 กว่าตัว
500 กว่าตัวครับ
500 ตัว
มีทั้งสายนอก
ใช่ครับมีทั้งน้ำเชื้อนำเข้า แล้วก็มีเป็นพ่อพันธุ์
เบอร์ข้างบนนะ
มีพ่อพันธุ์ที่เกิดด้านในไทย
ครับผม
มีทุกนี่น้ำเชื้อวัวน้ำเชื้อควาย
ผมขอสายเนื้อก่อนที่ฮิตในไทยตอนนี้ครับมีตัวไหนบ้าง
ตอนนี้นะครับถ้าเป็นสายเนื้อเป็น Beefmaster
Beefmaster ตัวไหนครับ
Beefmaster จะเป็นชั่วตัวคาสโนวา
โอ้โห
ตัวนี้แบบเฮ้ย
ตัวนี้เป็นตีเบอร์ 1919 มาจาก L2
ครับผม
ตัวนี้ให้ลูกดีมากและตัวจริงๆเขาใหญ่มากสูงสูงท่วมอย่างนี้เลยครับ สูงประมาณ 160 เกือบ 170
ตัวจริงสวยประมาณตัวจริงสูงประมาณ 170 เลย
โอ้เกือบ 170 เลยนะครับ ตัวจริงนะครับ แล้วก็ยาวยาวใหญ่
น้ำเชื้อราคาเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เราจำหน่ายอยู่นะครับ1,000 บาท 20 หลอด
โอ้โห ไม่แพงเลย
ใช่ฮะ
ราคาถูกมาก
จับต้องได้เลย
จับต้องได้เลย
ใช่ครับ
20 หลอด 1,000
สนใจตัวไหนโทรสอบถามได้ มีส่งทั่วประเทศด้วย
มีส่งทั่วประเทศนะครับ
ขั้นต่ำต้องประมาณกี่หลอดครับ
คือตอนนี้เนี่ยเราวิ่งในสายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสายเหนือสายใต้แล้วก็สายอีสานคือ
อันนี้ ACM Farm ที่
จำนวนพัน
ช่องน้องสุรินทร์ทองสุรินทร์
หน้าบ้าน
กี่วันถึงครับ
โอ้เราวิ่งเป็นรอบนะครับก็คือสมมติว่าสั่งสมมติว่าเราขึ้นสายอีสาน
วิ่งเป็นรอบ ครับผม
อันนี้นะครับ เราก็วิ่งตระเวนส่งมา
ครับ
ให้กับบริการให้กับเกษตรกรและหมอผสมเทียม
อยากให้แนะนำสักหน่อยว่า ส่วนใหญ่แล้วลูกค้ามาชอบดูตัวไหนบ้าง
ตอนนี้นะครับสายดำมาแรง
สายดำมาแรง
ใช่ฮะก็จะเป็น
เข้าไปได้ไหม
ได้เลยครับ จะมีเป็นพวกไอ้วากิววากิววากิวแองกัส
ครับ
มีแองกัส
ครับ
แล้วก็มีตัวนี้
วากิวแองกัส
มีชาเล่ชาเล่นี่คือดีพื้นยังไงก็ไม่พ้น
ครับ
โดยเฉพาะตัวพีแอร์
ตัวนี้คาสโนวาตัวนี้มาแรงครับผม ผมไม่ได้
สกลนครเนี่ยชอบใช้ตัวนี้นะเป็นตัวหลักเลย
อยากให้ดูมากเลยนี่วัวจริงๆไหมเนี่ยโอ้โหล่ำมาก
ใช่ครับ
ล่ำสุดๆเลย
ใช่ครับตัวนี้เป็นสายฝรั่งเศส
สายฝรั่งเศสครับ
แล้วเราก็ยังมีสายอเมริกาเป็นชื่อชาร์ลอตตัวนี้ผลงานของโทมัสแลนด์นะครับเขาเอาพ่อพันธุ์ที่เป็น grand champ มาบวกกับแม่ที่เป็น grand champ
ครับ
และทั้งสายพ่อสายแม่ต้องไม่มีเขาด้วย
ต้องไม่มีเขา
เออ
คือตัวนี้นะครับชาร์ลอตตัวนี้
ใช่เป็นทั้งหมดใช่ใช่
ตัวนี้นะครับ
ใช่
ฟังกันนะพี่น้องนะ
ตัวนี้ก็20 หล
โชคดีไม่ได้มีความชำนาญด้านนี้นะ
ราคาเท่าไหร่ครับ 20 หลอด 1,000 บาท
ใช่
ฝั่งนี้ด้วยเหรอ
20 หลอด
ตัวนี้ก็
1,000 บาท โอ้ 20
แพงครับ FC
ใช่ครับเพราะว่าตัวนี้เป็นวัวนำเข้าแค่นำเข้าตอน8
หลอด 1,000 บาท
เดือนนี้1 ล้านบาท
ตกหลอดเท่าไหร่วะ
ครับ ตัวนี้นะครับน่าใช้มากลูกออกมาก็ไม่มีเขาด้วยตัว
ครับผม
ครับ ตัวสกอตนี่ก็ดี
สกอตดีใจลูกดีแน่นอนตัวนี้
ดีใช่ฮะตัวนี้กระดูกใหญ่ครับโครงสร้างใหญ่ตัวนี้
ครับผม กระดูกใหญ่ ครับ
ครับผม
ริเช่ล่ะเป็นไงครับริเช่
ลิเช่ดีฮะลิเช่เป็นสายฝรั่งเศสครับลิเช่
โอ้นี่คือตัวท็อปหมดเลยนะข้างบน
ใช่ใช่ใช่ตัวนี้ก็ถือว่าโอเค
ครับผม
ดีเลยครับครับผมครับ
โจโฉล่ะ
ตัว โจโฉก็จ่ายลูกใช้ได้อยู่ครับ
ครับ
ดีอยู่จริงๆพ่อพันธุ์ตัวนี้นะครับเป็นพ่อพันธุ์ที่ ศูนย์ผลิตน้ำเชื้อนะฮะทั้งหมดนะครับ
ครับ
เขาได้คัดสรรมาแล้วนะครับเป็นพ่อพันธุ์เกรด A ทั้งหมดแล้วนะครับคือ
ครับผม
นี่ครับหลอดมีนะครับ
เราเลือกใช้ได้เลยแต่ว่าที่เราอยากแนะนำเพราะว่ามันเป็นเราเห็นผลงาน
20 หลอด 1,000บาท
เห็นผลงานแล้ว
ตัวไหนที่
20 หลอด 1,000 บาท
เวลาหมอเนี่ย
คุ้ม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 
เขาลูกออกแล้ว
ครับ
ก็จะโทรมาคุยหรือว่าเวลามาซื้อต่อเนี่ยเขาก็จะมาคุยกับเราว่าเฮ้ยพี่ตัวนี้ลูกออกดีลูกตัวนี้ลูกออกดี
ครับผม
เขาก็จะบอกเราไปในตัวเลยครับ
ถ้าเป็นวากิวครับตัวไหนแบบดังๆเลย
วากิวตอนนี้ก็เป็นแซนนะฮะ
แซนอ๋อเจ้าแซน
แซน แซนนี่เป็นดาวค้าง
อ๋อตัวนี้
ใช่เป็นดาวค้างฟ้าอยู่
คือสุรินทร์ใช้บ่อยใช้
ใช่ใช่
สุรินทร์ใช้เยอะมากตัวนี้เจ้าแซน
แซนบอตัวนี้ป่ะ
ใช่ฮะ พวกโยชินี่ก็
โยชิ
โยชินี่คนก็ใช้เยอะครับ
ครับ
แต่ต่อไปพวกคาโร่ยากุซ่านี่ก็คือเป็นน้องๆใหม่ขึ้นมา
ทาโร่ น้องใหม่
เฮ้ยตก
ครับ
ไม่ได้มีแค่นี้ครับ
ครับผม
ตัวนี้โคล่า
โคล่า
เอา
ตัวนี้เป็น
พอดีน้อง FCM Farm มาจากสุรินทร์ไม่ได้นัดกันนะพี่มาเจอกันที่งาน ผมจะไม่ค่อยรู้เรื่องพวกนี้มาก เพราะว่าน้องเขาเป็นวิชาการเขามาทางสาย <laughs> สายปศุสัตว์นะครับกำลัง present อยู่
เรียกกันไปเลยนะครับใช่ครับ
เอา มาเจอกันโดยไม่นัดหมายนะ นี่ชอบตัวนี้เนี่ยคาสโนวาเนี่ย คาสโนวา
โคล่า เห็นเกียร์แจ้งไว้ว่ามีประมาณ500ตัวนะครับ เนี่ย
500 ตัว ครับ
มีให้เลือกเยอะมากดูเอาแล้วกัน
ครับ ครับ
คือให้ชมทั้งหมดคงเป็นไปไม่ได้
ครับ
เยอะจริงๆ
พ่อ 1,500 ตัว
เยอะเยอะ บาร์มันตอนนี้ที่มาแรงๆก็มีตัวนี้นะครับ
ตัวนี้แดงแดง
แดงเดือดแดงเดือดตัวนี้
แดงเดือด
บ
ราคา
ใช่ฮะ
รามันเหรอ
เท่าไหร่ครับ
2,000นะ2,000เราให้ 15 หลอด
2,000 15 หลอด
2,015 หลอด
2,015 หลอดใช่ฮะครับผม
มีจากพริกแดงก็ยังมีอยู่เนาะ
พริกแดงก็ยังมีอยู่ตัวนี้ของผมก็ดีฮะตัวนี้CY 160จ่ายลูกดีฮะแม่ขาวก็ให้แดง
เดอะคิง จ่ายลูกดี ครับผม
ตัวนี้ก็20 หลอด 1,000 บาทครับตอนนี้ครับผม
20 หลอด 1,000 บาท
20 หลอด 1,000 บาท
ตอนนี้ น้องใหม่มาแรงที่สุดตอนนี้ของฟาร์มก็มีตัวนี้ฮะชื่อสโตน
อ๋อเจ้าสโตน
ครับ สโตนนี่ถ้าคนชอบเนื้อหนัง หนังหนาๆกระดูกใหญ่ๆตัวนี้ตอบโจทย์ได้เลยฮะและน้ำเชื้อแข็งมาก
ราคาเท่าไหร่ครับ
1,000 บาท20 หลอด
1,000 บาท20 หลอด
20 หลอดตัวนี้นี่
มาตรฐานเลยเนาะ20 บาท
ใช่ฮะ
โอ้ย20 หลอด1,000
เนี่ย
บาท
20 หลอด1,000 บาทครับ
คือเกษตรกรบางท่านบอกว่าราคาน้ำเชื้อแพงแต่ที่จริงคือน้ำเชื้อไม่ได้แพงเลยนะ
ใช่ ใช่น้ำเชื้อตอนนี้ถูกมากๆตัวนี้นี่ถือว่าลูกค้าใช้เยอะมากครับหมอผสมเทียมใช้เยอะมาก
ราคาถูกมาก ครับผม โอ้ชมเนี่ยตรงนี้ฟาร์มตัวนี้ไหนครับ
ครับผม ครับ
อ๋อ YZ
YZ 116
16
ครับทศพล
ทศพลนะครับตัวนี้
ใช่ครับ
โอ้ยังเหลืออยู่เนาะ
ทศพล
รอครับ
ครับ
ของ
เรามีอยู่
ของเฮียตู่ใช่ไหม
หลายตัวใช่ใช่
ตู่แกไม่อยู่แล้ว
ถ้าเป็นสายนอกล่ะครับ มีไหมตรงนี้
สายนอกก็มีอยู่หลาย
ตัวนี้ผมสนใจตัวนี้
ครับผม ตัวนี้นี่เป็นสายเทานะครับ
สายเทา
ลูกลอฟอร์ดแม่แมนโซ่
หล่อมากโอ้
ตัวนี้ชื่อซามูไร
ซามูไร
เหลี่ยมตัวสวยมากนะครับตัวนี้เป็นเหลี่ยมตัวนี้สี่เหลี่ยมผืนผ้าเลย
ครับ ตัวจริงนี่ใหญ่ขนาดไหน
ใหญ่ฮะตัวนี้เนี่ยเวลาอาบน้ำมานะหนังนี่ดำเลยครับ
โอ้โห
หนังหนามาก
ก็บามันจะหนังดำเนาะ
ใช่ พวกบาโบสนะครับพวกนี้เวลาอาบน้ำนี่หนังดำแต่พอเวลาสีจริงก็กลายเป็นขาว
ครับ
อืม
เวลาแห้งนะครับ
ครับผม
ตัวนี้ก็เครื่องครบนะครับ
ราคาเท่าไหร่ครับ
ก็ 1,000 เดียวฮะ
1,000เหมือนกันนะครับ
หนึ่งใช่ฮะ
20 หลอด
โอ้โห
20 หลอดใช่ฮะตัวนี้20 หลอด1,000 บาท
เจ๋งมากเจ๋งมาก
ครับผม
เดี๋ยวผมจะขอจิ้มเอาแล้วกันว่าผมชอบตัวไหนนะเดี๋ยว
อ่ะ
ใช่ได้
ดูก่อน
ตามน้องเอฟเทียนเอเทียนมา
เพราะว่ามันเยอะจริงๆเอาชาโลเล่บ้าง
ถ้าเป็น Beefmaster
เอาบิวบีบบีบบีบ
แนะนำตัวนี้เลยนะครับชื่อไฮเปอร์
ไฮเปอร์
ตัวนี้ก็20 หลอด1,000 บาทเนี่ยคู่กันกับตัวนี้เลยครับตัวคาสโนวา
ครับผม คาสโนวา
ครับ ตัวนี้นี่ตัวจริงใหญ่และยาวมาก
ใหญ่และยาวมากตัวนี้
ใช่ฮะตัวนี้เป็นลูกฟิวชั่น
พ่อพันธุ์ยังมี
ครับ
แม่
ชีวิตอยู่เลยเพราะพี่
ครับผม
ยังเหลืออยู่ใช่ไหมตอนนี้พ่อพันธุ์โอ้ย
ใช่ครับใช่ครับ ตัวนี้ยังมีกระบาลใหญ่เบ้อเร่อเลยตัวนี้นะครับกระบาลใหญ่มาก
เออ
ตัวนี้จะออก smooth หน่อยเนาะตัวนี้
ใช่ครับใช่ครับ
ตัวซอง
ครับตัวซองตัวนี้เขาก็เจ้าเนื้อหน่อย
สวยมาก เจ้าเนื้อ
ใช่ครับ
ตัวนี้จะเป็นสายฝั่งไหนครับ
เอาดูเอาพี่น้องครับ
ฝรั่งเศส
ฝรั่งเศส
อุ้ย
คือแกจำได้หมดเลยนะว่าวัวมันเยอะมากแต่แกก็จำสายได้หมดเลยทุก
เจอใครวะเนี่ยวะ
ใช่ใช่ใช่ฮะ
ตัว
อ๋อ
เรากับมาริโอ
ครับ
เจอคุณชัยดาเนี่ย
ถ้าทั้งหมดนี้ อยากจะแนะนำตัวไหนให้กับเกษตรกรครับ
คุณชัยดา
คือจริงๆเนี่ยสองสามตัวนี้นะครับเนี่ยตัวนี้
บิ๊กอุทัยโอ้ ควายนี่พ่อพันธุ์ควายนี่พี่น้องครับพ่อพันธุ์ควายมีครับ
ตอบโจทย์สุดๆแล้วสุดก๊อต
เอา
ตัวนี้ชาลอต
เจ้า
พีแอร์
พีแอร์ครับตัวนี้เป็นสายฝรั่งเศสเปอร์เซ็นต์ซากดีมากตัวนี้นะครับที่เรา
ครับผม ครับ ผมชอบตัวนี้นะ
ใช่ครับ
FC ลองดูโทรมาสอบถามแกได้
ครับ ครับผมตัวนี้เปอร์เซ็นต์ซากสวยครับเวลานี่เขาเอาไปปรับปรุงใช้ตัวนี้แหละครับเป็นตัวหลัก
สวยมาก ครับ ลักษณะดีเนาะ
ครับ
โอ้ดูกล้ามเนื้อเขานะครับ โอ้โหสุดยอดจริง
อันนี้อะไรพันธุ์อะไรเฮ้ย
ชาเล่
ชาเล่บอกโอ้ย
มี
ตัว
ชาเล่
ชุดนี้เป็นชุดน้ำเชื้อนำเข้าจากฝรั่งเศสนะครับเราก็มีครับผม
ครับ อ๋อ ชุดนี้จะเป็นน้ำเชื้อนำเข้าครับจากฝรั่งเศสครับ
อ่า ใช่ครับ
ราคาเท่ากัน
เท่ากัน
ไม่เท่าฮะ
ราคาเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้นี่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหลอดละ380
380
ใช่ฮะ
แนะนำตัวไหนสักตัวครับในนี้
ตัวนี้เนี่ยคือมันสามารถใช้ได้ทั้งหมดนะครับอย่างตัวเนี้ย
ครับ
แมกมาเนี่ยตัวนี้มันก็เป็นโพเลต
แมกมา ครับผม
นะฮะตัวนี้ เราก็พวกนี้ก็จริงๆอ่ะพวกนี้คัดมาแล้วนะครับ
คัดมาแล้ว